ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเราก็อยู่กับสินค้าจากทางค่าย KOSMOS นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว สามสิบ Minute Series นั่นเองนะครับนี่ KOSMOS Lighting the World นะครับ สำหรับงานชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเจ้าไฟ RGB LED นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือในการใช้งานระบบไฟนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับผมต่างๆให้ดาวน์โหลดสำหรับใช้งานบนมือถือด้วยเช่นกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือในการประกอบนะครับผมสำหรับเจ้าอ่างานไฟชุดนี้นะครับผมนี่ RGB LED Matrix นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า New Gundam และ Hi 𝜈 Gundam นั่นเองนะครับ นี่นะผมก็จะมีอธิบายให้ผมในส่วนของตัวอ่าวัสดุนะครับผมในส่วนของตัวอ่าการเดินระบบไฟนะครับผมทั้งหมดและอุปกรณ์ที่มีให้มานะครับ รวมถึงการติดตั้งนะครับผมเข้ากับโมเดลต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอ่า Master Grade หนึ่งต่อร้อยนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของตัวงาน Metal Build ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ นี่ ก็จะมีรูปภาพนะครับผมประกอบให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในกล่องกันดีกว่านะครับผม ในส่วนของตัวนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆที่เขามีให้มานะครับผมก็จะบรรจุอยู่ในซองอย่างดีนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับผมคล้ายๆกับพวกอ่าอะไหล่คอมนะครับผมที่ซื้อมานะฮะจะเป็นประมาณนี้เลย โอ้อันนี้จะมีในส่วนตัวป้ายเหล็กแถมให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องนี้นะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของตัวกล่องที่เอาไว้อ่าจ่ายไฟนะครับผมรวมถึงการเป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยนะครับ นี่นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วก็รูปร่างจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนตัวการประกอบผมก็สามารถดูคู่มือตามไปได้เลยนะครับ ซึ่งส่วนของตัวการติดตั้งนะครับผมและการประกอบไฟนะครับผมก็อาจจะมีการเรียงลำดับนะครับผมโดยเริ่มจากในส่วนของตัวเจ้ากล่องนี้นะครับผม กล่องตัวนี้คือจะมีในส่วนของตัวการ output และ input นะครับผมในส่วนของตัวไฟอะไรพวกนี้นะครับ นี่แล้วก็จะเชื่อมต่อนะผมมายังแผงวงจรนะครับผมในการจ่ายไฟนะครับผมพร้อมกับในส่วนของตัวการควบคุมนะฮะ นี่ครับผมก็จะปิดป้ายไว้ผมเป็น สามสิบ minute series นั่นเองนะฮะ และต่อไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว การต่อเชื่อมไฟนะครับผมพร้อมกับตัวที่ไว้รับสัญญาณจากตัวรีโมทนะครับนี่ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณ LED นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวรีโมทผมตัวนี้คือจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับผม โอเค และส่วนของตัวสายไฟนะผมเวลาประกอบนี่คือจะต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับเพราะสายไฟจะค่อนข้างบางเล็กน้อยนะครับนี่ ก็ใช้ความระมัดระวังในการประกอบนิดนึงนะครับผมเข้ากับตัว แผงไฟประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเจ้าแผงไฟตัวนี้นะผมก็สามารถแยกออกมาเป็น แบบเป็นแผงเล็กๆนะผมได้อีกเป็นหกแถวนะครับ นี่นะครับผม การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับผม โอเคต่อไปผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Effect Part นะครับผมจะเป็นแท่งอะคริลิกใสนะครับ นี่ เอาประกอบกับตัวแผงไฟนะครับผม ซึ่งในส่วนตัวการติดเชื่อมนะครับผมก็จะใช้ในส่วนตัวการเทปกาวสองหน้าที่เขาแถมมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาขอทดลองนะครับผมในส่วนของตัวการอลองไฟกันก่อนนะครับผมว่าตรงนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ โอเค นี่นะครับผมก็เสียบเข้ากับตัว ควบคุมไฟได้เลยนะครับผม อ๋อนี่นะครับผม ไฟก็ติดสว่างดีนะครับนี่ อันนี้เวลาถ้าเกิดเสียบส่วนตัว Effect Part นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรีโมทนะครับผมตัวนี้คือสามารถใช้ควบคุมในการเปลี่ยนสั่งงานโหมดต่างๆรวมถึงการเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงต่างๆได้เช่นกันนะครับผม นี่นะฮะก็ลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมก็หลังจากได้ลองโหมดไฟต่างๆผมเป็นที่หนำใจแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวการติดตั้งกับตัวแท่งอะคริลิกกันนะครับ ในส่วนของตัว part นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวเทปกาวนะครับผมแถมมาให้แบบนี้นะฮะ ซึ่งในส่วนตัวเทปกาวสองหน้าตัวนี้ผมก็จะใช้ติดกับในส่วนของตัวเจ้าแท่งอะคริลิกตัวนี้นะครับผม เพื่อติดกับในส่วนของตัวเจ้าแผงไฟอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเมื่อลองเปิดไฟดูแล้วผมก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวอ่าไฟนะครับผมก็สามารถส่องสว่างนะครับผมผ่านในส่วนของตัวเจ้าเทปกาวสองหน้าเข้ามาจากตัว part อะคริลิกได้ตามปกติแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็ต้องระวังนะผมในส่วนของตัว part ที่เป็นติดเทปกาวผมก็ระวังหลุดจากแผงไว้บ้างก็ดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็ในส่วนของตัวการติดตั้งนะผมกับตัวเจ้า part fin funnel นะครับผม ตรงนี้ก็จะอ่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของตัวเทปกาวผมเราก็จะติดทั้งส่วนตัวด้านบนและด้านล่างนะครับผมของอ่าเจ้าแถบ LED นี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้คือจะสามารถใส่กับตัวเจ้า fin funnel ได้ตามปกตินะครับผม ซึ่งในส่วนตัวการพับเจ้า fin funnel แล้วผมก็นี่ก็คือจะพับ มาแล้วผมให้เป็นมุมที่แคบที่สุดนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ อ๋ออันนี้กล้องไม่ซูมนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับนี่ พับที่มาเป็นตัวมุมที่แคบที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็นำในส่วนตัว part แท่งอะคริลิกนะครับผมที่ติด effect part ที่เตรียมไว้แล้วเนี่ย พร้อมกับติดกาวสองหน้านะครับผมทั้งบนและล่างเลย ก็มาติดนะครับผมเข้ากับตัวเจ้า fin funnel ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ประกบนะครับผมให้ส่วนตัว part เนี่ยแน่นพอนะครับผมก็จะสามารถยึดจับนะครับผมในส่วนของตัว part effect ตัวนี้ได้นะครับ นี่ โอเค นี่นะครับผมก็เปลี่ยนเปิดไฟได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปแล้วผมมาดูส่วนตัวการติดตั้งแล้วผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีอ่าเวลาว่างหน่อยนะผมก็สามารถเก็บสายให้เรียบร้อยได้นะครับ นี่นะฮะส่วนตัวการติดตั้งกับตัว Effect Part นะครับผมที่เป็นอ่าแกน อ่าพลาสติกแบบนี้ก็คือสามารถพันรอบๆได้นะผมแล้วเขาก็จะมีในส่วนของตัวอ่าเป็นเทปครอบสายไฟแล้วผมให้ติดอีกทีนะครับผม ส่วนตัวนี้เราก็ต่อไฟได้เลยนะครับผม นี่ เมื่อต่อไฟเสร็จนะครับผม Effect Part ก็จะใช้งานได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ซึ่งถ้าเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะค่อนข้างสวยดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอ่างานของ KOSMOS ตัวนี้นะครับผม แหมนี่มีแถมป้ายเหล็กมาให้ด้วยนะครับผมของอ่า New Gundam และ Hi New Gundam นะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากลองปิดไฟดูนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว Effect Part ตัวนี้ก็ยังส่องสว่างอยู่ดีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเจ้าไฟ RGB ตัวนี้นะครับผมสำหรับทางค่าย KOSMOS เนี่ย ก็จะสนนราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย นะครับผมถึง เก้าร้อย บาทนะครับ ยังไงสนใจก็ลองไปหาซื้อได้ตามอ่าแอปนะครับผมขายของออนไลน์อย่าง Shopee Lazada หรือในส่วนของตัว AliExpress นะครับผมลอง search ดูชื่อ KOSMOS ดูได้นะครับ สำหรับทางค่ายนี้นะครับผมก็ทำอุปกรณ์มาได้ในส่วนของตัววัสดุต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว รวมถึงผลงานก่อนหน้านี้ของเขาก็จะมีในส่วนของตัวเจ้าโครงในนะครับผมที่เป็นไฟของอ่าเจ้าวิง Gundam มาสเตอร์เกตด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ Unbox และการรีวิว RGB LED Matrix จากทางค่าย KOSMOS นะครับผมสำหรับเจ้า RGB ตัวนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้ทั้งเจ้า Hi 𝜈 Gundam นะครับผมหรือในส่วนของตัวเจ้า New Gundam นะครับผมในที่เป็นสเกล Master Grade รวมถึงเจ้า Hi 𝜈 ที่เป็นอ่า Metal Build ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคผมทีนี้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ iSEEN Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ